รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ เรา มาพบกัน ในวันที่สองของสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์แห่งความยินดีในการต้อนรับรัฐบาลใหม่ เมื่อวานนี้เราได้คุยกัน ในเรื่องราวที่รอให้รัฐบาลใหม่มา ทำงาน นะคะซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วน ดิฉันก็พูดถึงในปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาความยากจนของคนในสังคมไทย ตัวเลขที่ดิฉันได้พูดเกี่ยวกับ จำนวนนะคะคนซึ่ง ที่อยู่ ที่ทางสภาพัฒน์หรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย สำนักงานคณะกรรมการเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติตีค่าเส้นความยากจนแล้วก็มองว่าคนจน เหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงเป็นลำดับเนี่ย ตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่ดิฉันไม่รับไม่อาจรับได้เพราะว่าเส้นความยากจนนั้น ใช้ตัวเลขประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งดิฉันคิดว่ามันมันอยู่ไม่ได้เป็นมหาโคตรของความยากจนนะคะ ทีนี้ ดิฉันก็เสนอตัวเลขที่ เราดิฉันได้นับคนอื่นนี่ ไม่นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่สำนักงานสถิติแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์ได้นำเสนอ เพราะดิฉันนั่งนับพยายามไปนั่งนับจากความถี่ของรายได้และตารางต่างๆนั่งนับด้วยความอุตสาหะ จนได้ตัวเลขออกมาว่า คนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ต่อคนต่อเดือนมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมื่นบาทขึ้นไปมี สิบเปอร์เซ็นต์ จึงจัดเป็นคนที่มี รายได้ ในสังคมพูดง่ายๆว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะแต่ ห้าพัน บาทลงมาเนี่ย ต่ำกว่า ห้าพัน บาทลงมามีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นจากสูงกว่า ห้าพัน บาทขึ้นไปจนถึง หมื่น บาท ก็จึงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะฮะ เพราะว่าดิฉันมอง ห้าพัน บาทเป็นเส้นความยากจนด้วยซ้ำ นี่เราพูดกันเมื่อวานนี้ แต่ถ้าพูดถึงการกระจายรายได้เนี่ย ซึ่งเป็นตัวเลขที่คนมักจะพูดกันก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในสังคมมีรายได้ เรียกว่าประมาณเกินครึ่ง ของทรัพย์สินทั้งหมดและรายได้ทั้งหมด นะฮะเพราะนั้นคนที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นส่วนที่เหลือนะคะ เพราะนั้นการกระจายรายได้นี่เรายังไม่ได้พูดนะถ้าหากว่า พูดตัวเลขนี่มีตัวเลขมากมายจังหวัดที่มีความยากจน เงินฝากอะไรต่างๆเหล่านี้มีมากซึ่งเน้นคิดว่าก็ไม่จำเป็นเพราะว่าเราพูดเรื่องสำคัญสำคัญก็คือปัญหาความยากจน และฝากแรงงานนอกระบบเอาไว้ นะคะฝากแรงงานนอกระบบเอาไว้เพราะว่าแรงงานในระบบจะได้สามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนซึ่งไม่มากแล้วสามร้อยบาทต่อคนต่อวันเป็น เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน นะคะอันนี้ความจริงไม่ใช่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อคนซะทีเดียว บางครอบครัวก็คือทั้งครอบครัว นะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ดิฉันฝากโดยเฉพาะแรงงานนอกระบบอีกประมาณยี่สิบล้านคนและนี่คือฐานเสียง ของพรรคเพื่อไทยอย่างแท้จริงเป็นคนที่ ขาดความมั่นคง นะฮะในระบบสวัสดิการต่างๆเพราะฉะนั้นท่านจึงอย่าลืม ปัญหาความยากจน และของคนเหล่านี้นะฮะ ส่วนเศรษฐกิจภาพรวมมหภาคของเน้นก็คงจะไม่ไป พูดถึงมากเพราะรอบที่แล้วเราพูดถึงปัญหาวิกฤตพลังงานความมั่นคงของพลังงานปัญหาภัยธรรมชาติซึ่งเกี่ยวข้องกับคนรากหญ้าด้วย ซึ่ง เรียนดูแล้วมันประสบอยู่ข้อกรรมตลอดเวลาอันนี้เติมจากที่นโยบาย ได้พูดมาแล้ว ปัญหาการผูกขาดเกษตรอุตสาหกรรม นะฮะท่านก็ควรจะมีนโยบายอุตสาหกรรมนโยบายภาคเกษตรพาณิชยกรรมนี่ชัดเจน รวมทั้งปัญหา โลจิสติกการขนส่งซึ่งมูลค่าสูงกว่าประเทศอื่นๆนั้นจะไม่พูดตรง สิ่งเหล่านี้เราจะข้ามมาสู่ ปัญหาการเมือง และสังคมเลยนะคะในวันนี้เพื่อจะได้จบในสัปดาห์นี้ว่า มีเรื่องที่ฝากเอาไว้ ในฐานะตัวแทนภาคประชาชน นอกจากปัญหาแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแล้ว ปัญหาการเมืองและสังคมก็สำคัญ ที่เราได้พูดไปแล้วก็คือว่าเสถียรภาพเสถียรภาพของรัฐบาล ไม่ควรจะ ไปแขวนไว้กับชนชั้นนำในสังคม แต่เพียงอย่างเดียว เพราะชนชั้นนำในสังคมนั้น ว่าที่จริง เขาไม่ใช่ผู้เลือกท่านไม่ใช่เลือกผู้ที่เลือกพรรค รัฐบาลขึ้นมา แต่ว่าชนชั้นนำในสังคมกุมกลไกอำนาจรัฐ เพราะนั้นท่านจะจัดการอย่างไร นะฮะท่านจะจัดการอย่างไรแต่ที่ฉันคิดว่า ยี่สิบล้านเสียง ที่หนุนรัฐบาลนี้ น่าจะเป็นพลัง ที่เพียงพอ ในการเป็นหลักประกันและเป็นความมั่นคงของรัฐบาล มันขึ้นอยู่กับว่าท่านจะ ทำงานหรือพูด นะฮะ ทำงานแทนคนยี่สิบล้านคนทำงานเพื่อคนยี่สิบล้านคน หรือทำงานเพื่อคน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของสังคมไทย นะฮะ ก็มีประมาณท่านจะเลือกถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณหกสิบก็สามล้านกว่า ท่านจะเลือกสามล้านกว่า นะฮะหรือว่าเลือก สิบหกล้าน ก็แล้วแต่ พรรครัฐบาล พูดถึงการเมือง สิ่งที่ ประชาชนฝากไว้ทำอย่างไร ที่จะทำให้ไม่มีการทำรัฐประหารอีกต่อไปให้มี ความมั่นคงในระบอบประชาธิปไตย ให้มีเสถียรภาพทางการเมืองในแบบประชาธิปไตย นะฮะเพราะฉะนั้นการต่อต้านการรัฐประหารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหาร โดย รถถัง โดยกองทหารหรือรัฐประหารทางกฎหมายนะฮะ อันนี้เป็นภาระหน้าที่ที่ ของพลเมืองคือคนเสื้อแดงทำแต่เราคิดว่ารัฐบาล ก็ต้องทำสิ่งที่เอื้อกับสิ่งเหล่านี้ด้วย แต่การทำสิ่งที่เอื้อเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่า มอบอำนาจของประชาชน กลับคืนไปให้ระบอบอำมาตยาธิปไตย ท่านต้องเดินหน้า สู่ระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งโดยมีประชาชนหนุนอยู่ข้างหลังเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ค้ำจุนท่าน ยี่สิบล้านเสียง ไม่น่ากลัวนะคะยี่สิบล้านเสียงก็น่าจะพอไหว เมื่อ ต้องผจญกับกลไกอำนาจรัฐอื่นๆนะฮะเมื่อผจญภัยเมื่อผจญกับกลไกอำนาจรัฐอื่นๆนะฮะ ดิฉันก็ไม่อยากจะพูดมากเรื่องการเมืองเพราะอาจจะทำให้ดูน่ากลัว แต่หมายความว่าท่านต้องทำให้ระยะเปลี่ยนผ่าน จากระบอบอำมาตย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตย ที่เป็นย่างก้าวที่ดีตอนนี้ก็คือเลือกตั้งผ่านมาแล้ว ขอให้ดำเนินไปให้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงนะฮะ ได้อย่างมั่นคงว่า ระบอบประชาธิปไตยควรจะสถาปนา ให้มั่นคงได้ ในแผ่นดินนี้ นะฮะดิฉันคิดว่า ต้องเป็นความร่วมใจตั้งใจ ไม่ใช่ ไม่ใช่งอ นะฮะ งอกองอขิงให้กับระบอบอำมาตย์เด่นอาจจะใช้ภาษาที่ไม่เพราะหรือไม่ถูกเพราะดิฉันไม่ไม่ ไม่ทราบจะใช้คำพูดอะไรดี นะฮะว่า เราได้ต่อสู้มาห้าปี ประชาชนได้พิสูจน์หลายครั้งแล้ว ดังนั้นก็คิดว่า รัฐบาลนี้ก็ควรจะเดินก้าวหน้าต่อไปในระบอบประชาธิปไตย นะฮะ ที่สำคัญก็คืออุดมการณ์ประชาธิปไตย ควรจะได้รับการปลูกฝัง นะฮะคำขวัญที่ว่า ปัญหาสิทธิเสรีภาพและเสมอภาค ก็ควรจะได้รับการเชิดชู อย่างจริงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็น ปัญหาการแก้รัฐธรรมนูญ นี่เป็นสิ่งที่ประชาชนเฝ้ารอ ในปัญหาเรื่องของทางการเมืองเนี่ย ปัญหาแม่บททางกฎหมายซึ่ง ต่อเนื่องไปจนถึงการทวงความยุติธรรม นะฮะ ก็ถ้ามีภาพคอปก็จะมีคำถามสำหรับคอป อยู่จำนวนหนึ่ง นะคะ ถ้าท่านมีภาพคอปออกมา ดูเหมือนจะเตรียมเอาไว้ทีมงาน คือขณะนี้มีรายการ พยายามชำแหละคอปอยู่จำนวนหนึ่งนะ ว่าขาดความเชื่อมั่น ในคอป เพราะว่าคอปดูว่ารัฐบาลนี้ จะมีความเชื่อมั่นในคอปเป็นอย่างยิ่ง รัฐบาลนี้มีความเชื่อมั่นในคอปอย่างยิ่งดังนั้นขอให้ไปดูรายงานของสปช สปช ที่พูดถึงคอปอย่างขาดความเชื่อมั่น ก็จากคุณคณิตก็เป็นภาพต่อไปเชิญเลยค่ะ อันนี้คุณหมอรณชัย นะฮะก็มีบทบาทในด้านเยียวยา เชิญค่ะ ดร.สุรศักดิ์นะคะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าอยู่ฝ่ายไหน ต่อไปค่ะ คุณกิตติพงศ์กิตยารักษ์นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ของคอปค่ะ ต่อไปค่ะคุณสมชายนี่คนสำคัญ คุณสมชายหอมละออเป็นประธานอนุกรรมการคือเป็นคณะกรรมการและเป็นประธานอนุกรรมการฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กับ ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กับการสืบสวนสอบสวนหาความจริง นะคะหาความจริง หลายเสียงนะฮะอย่างหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ วันวันศุกร์ คณะกรรมการเพื่อติดตามสถานการณ์บ้านเมืองวุฒิสภาวันคอปไม่กล้าเปิดเผยผลสอบการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงฉบับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจนำเสนอเพียงแค่หนึ่งในสิบเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ตรวจพบกระทบหลายฝ่าย โดยเฉพาะทหารที่อาจเป็นชนวนให้เกิดการยึดอำนาจขึ้นอีก ระบุแนวทางเดียวที่จะสร้างความปรองดองคือเร่งเยียวยาอันนี้เป็นเรื่องของ คณะติดตามแต่ว่า ในส่วนของคอปเนี่ยนะสวก็ ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าคอปจะกล้าเปิดเผยผลสอบที่ตรวจพบทั้งหมดหรือไม่ นะคะ เพราะจะไปกระทบกับกองทัพและรัฐบาลประชาธิปัตย์ ที่ผ่านมาการชันสูตรพลิกศพ ไม่สมบูรณ์สักศพเดียว ทั้งนั้นที่ตำรวจพยายามทำให้สมบูรณ์ แต่ก็มีเงื่อนไขบางประการไม่ทำให้สมบูรณ์ นะฮะ นายสมชายก็บอกว่า อ้างเหตุผลว่า ไม่เน้นเรื่องการหาความจริง แต่จะเน้นว่าต้นเหตุของความรุนแรง และอ้างว่าไม่มีอำนาจไปตรวจสอบ นะฮะซึ่ง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ จากสปช.เยอะมากนะคะในรายงาน ความไม่คืบหน้าหลังโศกนาฏกรรมราชประสงค์ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยก็จะพูดคร่าวๆ ให้เห็นว่า ยังมีปัญหาเกี่ยวกับความยุติธรรม นะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับเสถียรภาพทางการเมือง นั่นก็คือโจทย์ของการค้นความจริง เก้าสิบเอ็ด ศพ และดิฉันได้รับรายงานล่าสุดว่าที่ ดี เอส ไอ รายงานมาแล้ว สิบสาม รายที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ รัฐที่จะเข้าไป ทำให้เกิดการตายขึ้น นะฮะ มี สิบสาม ราย เกิดจากการกระทำของฝ่ายรัฐ คอพระบุเพียงสั้นๆว่า มีอย่างน้อย สิบสาม รายเกิดจากการกระทำฝ่ายรัฐตรงกับ ดี เอส ไอ แต่ปัญหาก็คือว่าขณะนี้วันนี้ทราบว่านายธาริตเพ็งดิต เตรียมต้อนรับรัฐบาลชุดไหนชุดใหม่ก็คือสั่งหยุด สั่งหยุดการสืบสวนสอบสวน ใน สิบสาม รายนี้ที่เกี่ยวข้องกับ รัฐบาลประชาธิปัตย์และเจ้าหน้าที่รัฐ นะคะเพราะฉะนั้นเลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า มุ่งทำงานคอปมุ่งทำงานปรองดอง และไม่กล้าในขณะนี้เกิดปัญหา ดี เอส ไอ แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณสมชายหอมละออมากมาย นะฮะ หลายอย่างก็พูดถึงคำให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ที่ สนับสนุนการปราบ แต่ท่านคิดว่าเอาละมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเราจะมาดูต่อไป นะฮะดูต่อไป ซึ่งท่านอาจจะใช้เวลาในวันหนึ่งที่พูดเรื่องคอปโดยละเอียด แต่นี่ก็เป็นโจทย์งานการเมืองและการ <coughs> หาความยุติธรรม ซึ่งรัฐบาลใหม่จะต้องเผชิญเพราะยังไม่ทันไรก็เจอดีละก็คือ ดี เอส คุณธาริตเพ็งดิต บอกให้หยุดเลย นะฮะ ให้หยุดสอบสวน เรื่องเหล่านี้เนี่ย มันจะเป็นการท้าทายเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล และก็เสถียรภาพทางการเมือง บางคนก็อาจจะกลัวไปเลย ว่าถ้าไปเปิดเผยความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวเขาจะปฏิวัติรัฐประหารงั้นก็ไม่ต้องพูดแล้วมันเป็นเช่นนี้มาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่หกตุลา พฤษภาสามห้า นะฮะ พฤษภาสามห้าเพราะนั้นเน้นคิดว่า นี่จะเป็นโจทย์ท้าทายรัฐบาล นะฮะแต่ดิฉันอยากจะเรียนว่า ถ้าเราจะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ทำให้เกิด การปรองดองอย่างยั่งยืนไม่ใช่การปรองดองแบบ เอาแต่ เอาแต่ พูด เอาแต่พูดอย่างเดียวนะฮะถ้าไม่ต้องการให้เกิดการเอาแต่พูดเพียงอย่างเดียวเนี่ย การปรองดองอย่างยั่งยืนต้องเริ่มต้นด้วย ความจริงปรากฏ และเริ่มต้นด้วยความยุติธรรม มันถึงจะสามารถเกิดการปรองดองอย่างยั่งยืนได้ ถ้าไม่เริ่มต้นจากความจริง และไม่ทำให้เกิดความยุติธรรมในแผ่นดินนี้ มันไม่มีทางที่จะเกิดการปรองดองได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไร ที่ทำให้ วัฒนธรรมการยอมรับความจริง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของผู้ถูกกระทำเป็นวัฒนธรรมของผู้ถูกปกครอง ก็คือ ผู้ถูกกระทำผู้ถูกปกครองจำเป็นต้องเปิดเผยความเป็นจริงที่ตัวเองถูกกระทำได้รับการยอมรับในแผ่นดินนี้ นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ ที่สำคัญ นะฮะทางการเมือง ของรัฐบาลนี้ ที่ ยันว่าท้าทาย ท้าทายเป็นอย่างยิ่ง เพราะนั้นในทางการเมืองนะฮะ ในทางการเมือง และในทางสังคม ในทางการเมืองนี้ไม่อยากจะ ก้าวล่วงมากเพราะว่า เราได้พูดกันมากแล้ว นะฮะว่าเราต้องการระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของปวงชนชาวไทย ประชาชนไทยได้สำแดงตัวออกมาแล้ว เพราะฉะนั้น รัฐบาลนี้จะ กล้ายืนอยู่เบื้องหน้าประชาชนหรือไม่ เน้นเข้าใจว่าระบอบอำมาตยาธิปไตยที่ดำรงอยู่ ก็สร้างความประหวั่นพรั่นพรึง แต่ท่านต้องเชื่อว่าประชาชน นะฮะ ประชาชน ยี่สิบล้านคนก็สร้างความประหวั่นพรั่นพรึง ให้ได้เหมือนกัน นะฮะให้ได้เหมือนกันแต่ท่านต้องใช้ มติของประชาชนนี้ให้เป็นประโยชน์นะฮะเพราะนั้นประเด็นรัฐธรรมนูญหนึ่ง ประเด็นการค้นคว้าความเป็นจริง และทำให้เกิดความ ยุติธรรมในสังคม โดยที่ ใช้กฎหมายเหมือนกันไม่สองมาตรฐาน นะคะทำให้เกิดเสถียรภาพ ไม่ทำให้เกิดรัฐประหาร แบบใดๆนะคะแบบใดๆไม่ว่าจะโดยใช้กฎหมายหรือไม่ว่าโดยใช้เรื่องอื่น ดังนั้นอยากให้รัฐบาลนี้ยืนอย่างทรนงองอาจ นะคะเบื้องหน้าประชาชน ให้สมศักดิ์ศรีที่ประชาชนเลือกมา ตั้งยี่สิบล้านคนแต่แน่นอน ถ้าท่านไม่ได้ทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับประชาชนถ้าท่านเข้ามาแบ่งเค้กอำนาจกัน นั่นก็อีกเรื่องก็เข้าทางระบอบอำมาตยาธิปไตยซึ่งเขาเอาแต่กลประนามว่านักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งล้วนเป็นคนเลว ล้วนเป็นคนเลวคนดีคืออยู่ในระบอบอำมาตย์เท่านั้นนะฮะนี่เป็นสิ่งที่เขาได้ปลูกฝังอยู่แต่ถ้าท่านทำให้เป็นเช่นนั้น มันก็เข้าทาง ระบอบอำมาตย์ก็จะยิ่งยั่งยืนแต่ถ้าท่านยืนอย่างทรนงองอาจเนี่ยต่อหน้าประชาชน ทำเพื่อประชาชนนะฮะในฐานะตัวแทนของประชาชน ท่านก็ต้องปลอดภัยเพราะประชาชนจะโอบอุ้ม และดิฉันก็เชื่อว่า คนชั้นกลาง ซึ่งแม้จะมีส่วนหนึ่งจำนวนมากเป็นพวกอนุรักษ์นิยม แต่ก็มีพวกเสรีนิยมไม่น้อยและเขาก็พอจะเข้าใจ ว่าประเทศไทยต้องมีทางออกเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าคนชั้นกลางก็สนับสนุน ในขณะนี้ท่านได้รากหญ้า ท่านได้แรงงานนอกระบบท่านได้แรงงานในระบบ ท่านได้ปัญญาชนชนชั้นกลางมาจำนวนหนึ่ง นี่ก็คือคน เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ของประเทศนะฮะเน้นก็คิดว่า น่าจะปลอดภัยนะ รัฐบาลนี้มองในแง่ดี นะฮะมองในแง่ดีเพราะฉะนั้น อย่ารีรอ ที่จะทำให้กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่ เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริง เรียนอยากจะเรียนเอาไว้เรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญ ฉบับที่เรียนว่า ดีนะคือสองสี่แปดเก้า มันดีซะจน เกิดรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์ทันทีเลย พอสองสี่เก้าศูนย์ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ แย่ที่สุดมาเป็นลำดับเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ ท่านอาจจะเอาสี่สิบเป็นตัวตั้ง ท่านอาจจะมีสภาร่างแต่ท่านก็ดูรัฐธรรมนูญฉบับอื่นด้วยก็ได้ หรือถึงในห้าสิบถ้ามีอะไรดี ก็มาได้แต่โปรดระวัง การแก้รัฐธรรมนูญแล้วในที่สุดจะมีเซียนทางกฎหมายอยู่ สามสี่ คน
มาจัดการ แล้วมันมีปัญหาว่าเซียนทางกฎหมายเหล่านี้เนี่ยอยู่บนจุดยืนของใคร ปี สี่สิบ ถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แต่ว่ามีเนื้อหาของระบอบอำมาตย์เต็มเหมือนกันนะคะ เพียงแต่เขาเข้าใจผิดว่าถ้าทำให้พรรคการเมืองเนี่ยเหลือแต่พรรคใหญ่ จะทำให้ขจัดนักการเมืองที่เขาคิดว่าไม่ดีโสโครกและเขาคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมาวิน แต่ปรากฏว่าคิดผิด เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ก็มีจุดอ่อนเยอะ และยังมีที่มาของมหาอำมาตย์อยู่ในองค์กรอิสระ และในฝ่ายตุลาการมากมาย เราต้องพบกันเบรกหน้าตอนนี้เราลาไปก่อนค่ะ